สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟังมุมมองเกี่ยวกับตลาดครับที่ นักเทรด จำเป็นต้อง มองแบบนี้ฮะ นั่นคือตลาดไม่เคยต่อต้านคุณนะครับ มันแค่สะท้อนว่า คุณยังมีจุดไหนที่ต้องเติบโต ตรงนี้สำคัญนะครับคือ นักเทรดจำนวนมากที่เข้ามานั้นมีความเชื่อผิดๆว่าถ้าอยากทำเงิน ถ้าอยากรวยจากตลาดหุ้นต้องมองตลาดเป็นศัตรู ต้องเอาชนะให้ได้ ตลาดคือสิ่งที่คุณต้องชนะให้ได้ ตลาดมักจะเล่นเกมหมกเม็ดกับคุณ เรามองอย่างนั้นฮะ เรามองเหมือนว่าตลาดเป็นปรปักษ์กับเราเป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา แต่แท้จริงแล้วตลาดไม่เคยสนใจคุณเลยนะ ตลาดไม่เคยแคร์คุณเลยฮะ ตลาดไม่สนใจว่าคุณมีอีโก้สูงแค่ไหนครับตลาดไม่สนใจว่าคุณมีความภูมิใจอะไรพกมานะฮะตลาดไม่สนใจว่า คุณต้องการเงินมากแค่ไหนตลาดไม่สนใจว่าคุณ มีปัญหาทางการเงินมากแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณไม่ดีพอมันตบคุณคว่ำแน่นอนฮะ ดังนั้นเนี่ย มุมมองที่นักเทรดสำเร็จ กับนักเทรดล้มเหลว มองต่างกันคือนักเทรดสำเร็จนั้น มองตลาด เป็นครูให้บทเรียนฮะ แต่ นักเทรดที่ล้มเหลวนั้นจะมองว่าตลาดเป็นศัตรูครับ ถ้าคุณสามารถพลิกมุมมองนี้ได้นะผมมั่นใจว่าผลงานคุณจะดีขึ้นครับ เมื่อคุณมองตลาดเป็นครูครับเมื่อนั้นแหละครับ ผลงานคุณเปลี่ยนแน่นอน การตอบสนองตลาดคุณจะเปลี่ยนครับพอคุณตอบสนองตลาดเปลี่ยนนะวิธีคิด แนวทางปฏิบัติคุณจะเปลี่ยนไปเลยฮะ เปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีฮะ ไอเดียคลิปนี้ผมได้มาจากคุณอิซาเบลนะฮะเขาบอกว่า คุณน่ะไม่ได้มาที่เนี่ย เพื่อที่จะแข่งขันกับคนอื่นนะ การที่คุณเป็นนักเทรดเนี่ย คุณไม่ได้มาเพื่อแข่งขันกับชาวบ้านนะเว้ย คุณไม่ได้มาเป็นนักเทรดเพื่อสู้กับตลาดนะเว้ยแต่ คุณมาที่เนี่ย เพื่อ ปฏิวัติตัวเองครับ คุณมาที่เนี่ยเพื่อพัฒนาตัวเองครับ ตลาดนั้นน่ะ ไม่ได้สนใจเลย เพราะคุณเป็นใคร ตลาดไม่เคยแคร์คุณฮะ ปัญหาคือ คุณจะมองตลาดยังไง ถ้ามองถูก อย่างนี้คลิปนี้จะบอกคุณนะคุณจะไปต่อได้ครับแต่ถ้าคุณมองผิดนะ ผมมั่นใจว่าอีกไม่นานครับ คุณเบิร์นเอาแน่นอนฮะ นี่คือไอเดียครับที่ได้จาก ข้อคิด คำแนะนำของคุณอิซาเบลหนึ่งคือ เป้าหมายคุณนะ เป้าหมายคุณในฐานะนักเทรดไม่ใช่การชนะชาวบ้านครับ เป้าหมายคุณในฐานะนักเทรดไม่ใช่ชนะตลาดครับแต่เป็นการชนะตัวเอง คุณต้อง ปฏิวัติตัวเองครับ คุณต้องปรับปรุงตัวเองคุณต้องพัฒนาตัวเองครับ ตลาดไม่ใช่สนามแข่งครับ ย้ำนะครับตลาดไม่ใช่สนามแข่งใครก็ตาม ที่มองว่าตลาดเป็นสนามแข่งคนนั้นมีปัญหาแล้วครับ ตลาดคือห้องเรียนฮะ ห้องเรียนที่ จะเปิดเผยครับว่า ข้อบกพร่องคุณตรงไหนครับ ตลาด จะให้บททดสอบคุณฮะ แล้ว คำตอบที่คุณให้ตลาดนั่นแหละ มันจะชี้ว่ามีจุดไหนที่คุณบกพร่องบ้างครับ ทุกครั้งที่คุณแพ้หรือพลาดนี่แหละ มันคือข้อบกพร่องที่ตลาดบอกคุณฮะ ข้อบกพร่องนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ถ้าคุณอยากชนะต้องเผชิญหน้ามันครับและสู้มันและแก้ไขมันครับ แต่ถ้าคุณไม่กล้าเผชิญหน้า คุณเลือกที่จะปิดตาข้างหนึ่งและไม่มองและถอย เกมนี้ไม่เหมาะคุณฮะ คุณถอย คุณจะแพ้แน่นอนฮะเพราะอะไรครับตลาดคือกระจกสะท้อนฮะ กระจกสะท้อนนิสัยแท้จริงคุณฮะ ตลาดจะเผยให้เห็นความกลัวความโลภความลังเลและความมั่นใจเกินเหตุคุณฮะ ไม่เคยหลอกใครครับ ตลาดไม่เคยหลอกใครแต่คุณต่างหากที่หลอกตัวเองฮะ ตลาดแค่สะท้อนครับว่าคุณยังมีจุดไหนที่มีปัญหาอยู่บ้างมันเป็นแค่กระจกครับ ปัญหาคือคุณไม่เชื่อกระจกนั้นน่ะ ปัญหาคือหลอกตัวเองฮะเหมือนกับเขาบอกว่าเทคนิคเขาไม่เคยหลอกใครหรอก มีแต่คุณหลอกตัวเองฮะเช่นกันตลาดเช่นกันครับ อย่ามองตลาดเป็นศัตรูครับแต่มองตลาดเป็นที่ให้ feedback ที่ดีคุณฮะ เพราะอะไรครับ ถ้าคุณเรียนรู้จากทุกการเทรดตัวเองนะ คุณจะเห็นฮะ ว่าคุณยังมี จุดอ่อนตรงไหนบ้างครับการเทรดไม่ได้สอนแค่เรื่องกราฟและกลยุทธ์นะครับนั่นเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆฮะเป็นแค่เปลือกครับ แต่แก่นมันคือครับมันจะท้อนนิสัยแย่คุณฮะมีอะไรบ้างครับ ถ้าคุณจักตัวเองมากพอนะ คุณจะมีสติในการเทรดมากขึ้นไม่นั้นแล้วครับคุณจะเทรดตามระบบได้มากขึ้นครับทีนี้เป็นอารมณ์ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมากเลยนะฮะ ผมเปิดคอร์สแล้วก็มีนักเรียนหลายคนมาเรียนเนี่ย มันก็มีทั้งคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ แต่ก็มีบางคนที่เข้ามาแบบก็ยังมีความแบบเอาแต่ใจตัวเองอยู่มันก็เป็นอะไรที่ แตกต่างกันไปแต่ว่า ผมมองว่าถ้าคุณอยากจะ เข้ามาหรืออยากจะอยู่รอดในเกมการเทรดในตลาดมากพอคุณยังเป็นต้อง ปฏิวัติตัวเองครับ ต้องปรับปรุงตัวเองฮะ ด้วยการนะครับ เอาผลงานตัวเอง มาดูครับเป็นประจำครับมาสะท้อนเลยว่าตอนนี้ตกลง ฉัน เป็นคนยังไงกันแน่ครับ ผมจึงเน้นย้ำเสมอว่าบันทึกการเทรดนะ ต้องมีนะ Equity ของคุณน่ะเป็นยังไงบ้างแต่ละวันมันขึ้นลงยังไง1 2คือ ครอปหน้าจอกราฟที่คุณถืออยู่ มาดู แล้วตัวที่คุณขายเป็นยังไงคุณขายแล้วเป็นยังไงดูครับเนี่ยทำไปเรื่อยครับสะสมสะสมเรื่อยนะ ครบ100 วันนะคุณจะเห็นว่าตกลงเนี่ย ตลาดสะท้อนอะไรคุณคุณเห็นแล้วว่าโอ้ตอนนี้ฉัน โลภเกินไปว่ะฉันรีบเกินไปเว้ย ฉันลังเลว่ะ นี่ฉันมั่นใจเกินไปว่ะนี่เป็นสิ่งที่ตลาดสะท้อนคุณฮะดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากพัฒนานะเริ่มต้นที่บันทึกการเทรดซะ ทำครับผมทำเนี่ยเป็นเหมือนกับ playbook ตัวเองนะ เป็นบันทึกว่าเนี่ยเส้นทางเราเจออะไรบ้างครับ ทำทุกวันน้ำมันแรกๆอาจจะไม่สนุกหรอกแต่ว่าถ้าคุณทำไปเรื่อยเห็นเออว่ะ มันมีพัฒนาการที่เราพัฒนาได้อีกอ่ะผมชอบคำนี้ว่า ทุกคนนะฮะ ถ้าคุณเป็นมนุษย์นะ ทุกคนคือมนุษย์ครับ ธรรมชาติมนุษย์ที่ ช่วยให้เราอยู่ ยอดบนพีระมิดของโลกนี้เลยครับ เราพัฒนาได้ครับ มนุษย์ คือสิ่งมีชีวิตเดียวที่พัฒนา ได้และยั่งยืนฮะ พอเราพัฒนาไม่หยุดแหละเราจึงมีความสะดวกสบาย เราจึงมีพัฒนาการเราจึงเป็น กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อยู่ยอดบนของพีระมิดได้ดังนั้นเนี่ยอย่าหยุดพัฒนาครับ เชื่อมั่นว่าฉัน สามารถพัฒนาได้อีก แต่การพัฒนานั้นไม่ต้องรีบครับ แค่ไม่ต้องหยุดครับ เอาแค่เนี่ย วันหนึ่งอ่ะ 1% ก็พอครับนะหรือไม่ถึงก็ 0.5 ก็ได้พอครับเอาเนี่ย พอนักเทรดที่ดี คนที่ทำเงินได้เสมอนั้นไม่ใช่คนที่ชนะทุกครั้งครับแต่ เป็นคนที่เรียนรู้ จากทุกครั้งที่แพ้ครับแล้วก็เรียนรู้ว่าอะไร work ไม่ work ครับ พวกนี้มาจากอะไรครับบันทึกการเทรดคุณฮะ crop กราฟที่คุณเทรด ดูทุกวันนะเก็บประวัติทุกวันครับ ตัวไหนที่ยังถืออยู่เป็นยังไงจุดซื้ออยู่ตรงไหน crop มาดูครับ นี่แหละจะสะท้อนคุณว่าตอนเนี้ย คุณทำอะไรอยู่อะไร work ไม่ work ครับ ดูทุกวันทำทุกวันครับผมมั่นใจถ้าคุณทำ100 วันนะ ดีขึ้นแน่นอนฮะ เพราะอะไรครับ ผลงานการเทรดคุณน่ะ ช่วยคุณมองเห็นตัวเองครับ มองเห็นลึก ลึกขึ้นลึกกว่าคนทั่วไปครับเพราะว่า นักเทรดทั่วไปนะ ไม่มีใครกล้าที่จะดูผลงานห่วยๆของตัวเองครับ เพราะอะไรครับเขาไม่อยากรับรู้ว่าตัวเองห่วยแค่ไหนครับแต่แท้จริงอ่ะไอ้ความห่วยแหละคือสิ่งตลาดบอกคุณว่าคุณยังขาดอะไรอยู่ครับแค่คุณกล้าเปิดใจ กล้าเปิดตา ดูผลงานตัวเองแล้วหาว่าปัญหาเกิดจากอะไรครับ เมื่อนั้นนะฮะ โลกคุณเปลี่ยนฮะ คุณต้องกล้ามองตัวเองครับ คำถามแท้จริงนะไม่ใช่ว่าตลาดจะไปทางไหนนะแต่ว่า เราพร้อมที่จะ เห็นตัวจริงตัวเอง หรือยังครับ เมื่อคุณกล้าดูผลงานตัวเองครับ เมื่อนั้นแหละครับเป็นเหมือนคุณกล้าส่องกระจกแหละ คุณเห็นข้อดีข้อเสียคุณฮะแล้วก็พยายามฮะอันดับแรกนะ เพิ่ม เน้นข้อดีแล้วก็ลดข้อเสียครับค่อยๆทำครับค่อยปรับเพราะว่าพัฒนาการไม่จำเป็นต้อง ทำในครั้งเดียวครับ ค่อยๆลดไปครับลดข้อเสียไปเพิ่มข้อดีเล็กน้อยในสุดครับ ทำไปเรื่อยนะเดี๋ยว การยกระดับคุณ ก็จะเข้าพาคุณไปสู่ การเป็นนักเทรด ที่มีกำไรสำหรับตัวเองฮะ ตลาดไม่เคยต่อต้านเลยฮะ ผลงานการเทรดไม่ได้ต่อต้านคุณครับมันแค่บอกว่าตอนนี้ คุณอยู่ตรงไหนของเส้นทาง คุณมีอะไรบ้างที่ต้องพัฒนามากขึ้น นี่คือข้อมูลที่ดีสุดที่ ตลาดพยายามบอกคุณนะ ถ้าคุณละเลยข้อมูลแบบนี้ไปนะผมมั่นใจว่าคุณจะกลายเป็นนักเทรดที่ รอวันเบิร์นเอาแล้วก็ถอนตัวจากตลาดไปครับ น่าจะเป็นข้อมูลที่เตือนสติและเตือนใจคุณกล้าบันทึกการเทรดนะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ